ลำดับที่สาม ล่วงปัญญาชื่อโทนา พระพุทธภาษิต อายะสาวะมลังสมุทธายะต ตดุทายะตะเมวะฆานติ เอวังอติโทนะจารินัง สานิกัมมานินยันติดุขติง แปลความว่า สนิมเหล็กตั้งขึ้นจากเหล็ก ย่อมกัดเหล็กนั่นเองฉันใด กรรมของตนย่อมนำบุคคลผู้ประพฤติล่วงปัญญาชื่อโทนาไปสู่คติฉันนั้น อธิบายความ ปัญญาเครื่องชำระจิต ปัญญาเครื่องพิจารณาปัจจัยสี่ท่านเรียกว่าโทนา บุคคลผู้ล่วงปัญญาชนิดนี้เสียแล้ว ย่อมสร้างกรรมชั่วได้นานาประการ กรรมชั่วที่เขาสร้างขึ้นนั่นแหละย่อมชักนำเขาไปสู่ทุคติ นี้โดยสภาพมันเองบริสุทธิ์ผ่องใสเป็นประภัสสร ในวงเล็บมีรัศมีทั่ว แต่เศร้าหมองไปเพราะกิเลสที่จรมาเป็นคราวๆ ตัวอย่างเช่น ความโกรธจรมาความริษยาจรมา ความโลภจรมาทำให้จิตนั้นเศร้าหมองไป เราไม่ได้โกรธหรือโลภ หรือริษยาอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นอยู่ตลอดเวลาเพียงวันเดียวหรือสองวันคนก็ต้องตายหรือเสียจริต เพราะมันจรมาเป็นครั้งคราวและจากไป คนดำรงอยู่ในอารมณ์ปกติเป็นส่วนใหญ่ จึงมีชีวิตอยู่ได้อย่างที่เห็นอยู่นี้ ปัญญาเครื่องรู้ว่าอะไรทำให้จิตเศร้าหมองมันเกิดขึ้นอย่างไร และจะชำระมันได้อย่างไร นี่แหละเรียกว่าปัญญาเครื่องชำระจิต ส่วนปัญญาเกี่ยวกับปัจจัยสี่คือรู้เท่าทันในการบริโภคปัจจัยสี่ว่า มิได้บริโภคเพื่อเล่นเพื่อเมาแต่เพื่อให้ชีวิตนี้ ดำเนินไปได้เพื่อสั่งสมคุณงามความดี นี้เรียกว่าปัญญาเครื่องพิจารณาปัจจัยสี่ ภิกษุในพระพุทธศาสนาท่านสอนให้พิจารณา ปัจจัยสี่คืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค ก่อนบริโภคหรือกำลังบริโภคหรือบริโภคเสร็จแล้ว เวลาใดเวลาหนึ่งถ้าทำได้ทั้งสามเวลายิ่งดี ถ้าไม่ทำเลยท่านปรับเป็นอาบัติทุกกฎ สำหรับอาหารทุกๆคำกลืน สำหรับเครื่องนุ่งห่มทุกครั้งที่ใช้ เสนาสนะและยารักษาโรคก็เหมือนกัน เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นประโยชน์สำหรับพระเท่านั้นเป็นประโยชน์มากแม้สำหรับฆราวาสเหมือนกัน คฤหัสถ์ส่วนมากไม่ค่อยรู้จุดประสงค์อันแท้จริง ในการบริโภคใช้สอยปัจจัยสี่ เขาบริโภคอาหารเพื่อเล่นเพื่อเมาเพื่อสนุกสนานเพื่ออร็ดอร่อย เขาใช้เครื่องนุ่งห่มเพื่อความสวยงาม เพื่อ เพื่ออวดตน เขาใช้ที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ เชิดชูตนว่ามั่งมีเหนือคนอื่น เพื่อเลี้ยงอหังการ มะมังการให้เจริญเติบโต ให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ ส่วนยาแก้โรคนั้น ส่วนมากบริโภคตรงตามวัตถุประสงค์ อหังการนั้นคืออาการเชิดชูตนว่าเหนือผู้อื่น หรืออาการแห่งปมเคือง ความยึดถือตนว่าเป็นจุดสำคัญที่สุด มะมังการคือการที่เขาไปยึดว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของตน เป็นของเรา อาการแห่งตัวกู ในวงเล็บอหังการ ของกู มะมังการ ชาวบ้านทั่วไป ลำบากเหน็ดเหนื่อยอยู่ในเรื่องหาของกินของใช้ ลำบากอยู่กับการปรากฏ ประขันกันในเรื่องของกินของใช้ว่า ใครจะเหนือกว่ากว่าใคร ใครจะแน่กว่าใคร ใครจะมีของฟุ่มเฟือยได้มากกว่าใคร ความมีหน้ามีตาในสังคมจึงถูกวัดด้วยของกินของใช้ ทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพ การแสวงหาความสุขภายในถูกเพิกเฉย ถูกทอดทิ้ง เห็นเป็นเรื่องของคนนอกโลก เรื่องของคนที่ไม่มีทางจะได้ จึงตำหนิความสุขภายนอกว่าฉาบฉวย แต่ความจริงอีกอย่างหนึ่งที่มองในมุม ในมุมกลับได้เหมือนกัน คือคนที่มัวหลงอยู่แต่ความสุขภายนอกนั้น อาจไม่มีทางจะได้ความสุขภายในก็เป็นได้ แต่มีความจริงที่แน่นอนอยู่อีกอย่างหนึ่งว่า คนที่ไม่เคยได้รับความสุขภายนอกมาอย่างโชคโชนนั้น จะไม่กล้าตำหนิความสุขภายนอกอย่างจริงจังเลย ทั้งนี้เพราะใจของตนยังกระหยิ่ม ปรารถนาความสุขที่นั้นอยู่ ต่อเมื่อได้ผ่านแล้ว ได้เห็นแล้ว อิ่มแล้ว มองเห็นความไร้สาระของมันแล้ว จึงกล้าพูดด้วยความจริงใจว่า มันเป็นของสาทาน แม้ในหมู่สัตว์เดรัจฉาน มันไม่มีประโยชน์พอที่จะลงทุนสร้างบาปสร้างกรรม เพื่อจะแลกมันมาประโยชน์เพียงแค่มีชีวิตอยู่รอดนั้น แม้สัตว์เดรัจฉานชั้นต่ำก็สามารถทำได้ มนุษย์ที่มีการศึกษาอบรมดีแล้ว จะต้องเห็นความสุขที่สูงกว่านั้นว่า เป็นประโยชน์อันแท้จริง มุ่งสร้างกรรมอันเป็นกุศลเพื่อตน และเพื่อสังคมมนุษย์อันเป็นที่อาศัยของตน ไม่ยอมประพฤติล่วงปัญญาชื่อโธนา เพราะคนประพฤติล่วงปัญญาเช่นนั้น ย่อมจะต้องสร้างกรรมเครื่องทำลายตนเองให้ย่อยยับ เหมือนสนิมเหล็กเกิดจากเหล็ก กัดกร่อนเหล็กให้ผุพังไป เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระติสสะ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระติสสะ พระติสสะเป็นชาวเมืองสาวัตถี คราวหนึ่งจำพรรษาในวิหารชนบทแห่งหนึ่ง ออกพรรษาแล้วได้ผ้าสาดกเนื้อยาผืนหนึ่ง ยาวประมาณแปดศอก ได้เอาไปฝากพี่สาวไว้ พี่สาวเห็นว่าเป็นผ้าเนื้อหยาบ ไม่เหมาะสมแก่น้องชายของตน จึงตัดผ้านั้นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วโขลกในครกให้ละเอียด และทอใหม่ให้เนื้อละเอียด ฝ่ายพระติสสะจัดแจงด้ายเข็มแล้วนิมนต์เพื่อนภิกษุด้วยกันให้ประชุมกันเพื่อทำจีวร แล้วไปหาพี่สาวขอผ้าสาดกคืน เพื่อเอาไปทำจีวร พี่สาวนำผ้าสาดกยาวเก้าศอกออกมาให้ เนื้อก็ละเอียด พระติสสะพิจารณาดูแล้วรู้ว่าไม่ใช่ผ้าของตน จึงปฏิเสธไม่ยอมรับผ้านั้น พี่สาวต้องอธิบายให้ฟังว่า ผืนนี้แหละคือผ้าของท่านเป็นแต่พี่ได้ทำให้ใหม่ แล้วอธิบายถึงวิธีทำผ้าเนื้อหยาบให้เป็นเนื้อละเอียด พระติสสะจึงยอมรับคืนไป พระภิกษุหนุ่มและสามเณรช่วยกันทำจีวรวันเดียวก็เสร็จ ฝ่ายพี่สาวได้นำอาหารเครื่องขบฉันไปถวายพระมากมาย พระติสสะมองดูจีวรแล้วพอใจมาก ตั้งใจว่า วันรุ่งขึ้นจะห่ม พาดไว้ที่สายระเดียง ในราตรีนั้นเองท่านถึงมรณภาพเสียก่อน เพราะฉันอาหารมากเกินไป อาหารไม่ย่อย เพราะเหตุที่จิตจดจ่ออยู่ที่จีวรผืนใหม่ จึงไปเกิดเป็นเลนอยู่ในจีวรนั้น พวกภิกษุช่วยกันทำฌาปนกิจศพของพระติสสะแล้วปรึกษากันว่า จีวรนี้ควรตกแก่สงฆ์ เพราะพระติสสะไม่มีคิลา นุปถาก วงเล็บผู้พยาบาลภิกษุไข้ พวกเราจะแบ่งจีวรกัน ดังนี้แล้วได้นำจีวรออกมา เลนได้ยินเสียงนั้นจึงวิ่งร้องไปมาว่า ภิกษุพวกนี้แย่งจีวรของเรา พระศาสดาประทับอยู่ในพระคันธกุฎี ทรงสดับเสียงของเลนด้วยพระโสตธาตุอันเป็นทิพย์ รับสั่งให้พระอานนท์ไปบอกภิกษุทั้งหลายว่า อย่าเพิ่งแบ่งจีวรของพระติสสะให้เก็บไว้ก่อน พอครบกำหนดเจ็ดวัน เลนนั้นทำกาละแล้วเกิดในวิมานชั้นดุสิต พระศาสดาจึงทรงอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายแบ่งจีวรของพระติสสะได้ ภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่า เพราะเหตุไรหนอพระศาสดาจึงให้เก็บจีวรของพระติสสะไว้ถึงเจ็ดวัน พระพระพุทธองค์เสด็จมาแล้วตรัส เล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ภิกษุชื่อติสะนั้นไปเกิดเป็นเลนเพราะความหวงแหนจีวร และตรัสเตือนว่า ภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าตัณหานี้เป็นของหยาบ เกิดขึ้นภายในของสัตว์แล้ว ทำให้สัตว์นั้นเกิดในอบายมีนรกเป็นต้นให้ถึงความพินาศ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า สนิมเหล็กเกิดจากเหล็ก ย่อมกัดเหล็กนั้นฉันใด กรรมของตนเองย่อมนำบุคคลผู้ประพฤติล่วงปัญญาชื่อโธนาไปสู่ทุคติฉันนั้น มีนัยยะดังพรรณนามาแล้ว